ร้านบายพาสเบาะนะครับผมคันนี้เป็นNISSAN ALMERA นะครับเปลี่ยนเบาะคู่หน้าเป็นเบาะมือสองญี่ปุ่นนะครับ เบาะผ้านะครับเบาะนุ่มนั่งไม่ร้อนเนาะฟังก์ชันการใช้งานนะครับปรับไฟฟ้าอยู่10ทิศทางเนาะมีเลื่อนหน้าครับ ถอยหลัง ยกหน้าครับ เอาหน้าลง ยกทั้งตัวครับผม เอาลง เอนนอนครับ แล้วก็ ตอนนี้ครับลุมบ้าด้านหลัง ประมาณนี้เนาะเบาะใหญ่นะครับผมนั่งสบายเบาะผ้ากำมะหยี่นุ่มซักทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายด้านคนนั่งครับผม ทางซ้ายสวยกิ๊บเลยเหมือนเบาะใหม่เลยทางซ้ายปรับมือเนาะ วิธีแปลงขาติดตั้งต่อเหล็กจากเบาะไปหารูเดิมของรถนะครับไม่ได้เจาะรถเสียหายเนาะรางเลื่อนมือเดียวคล่องๆเลย ประมาณนี้นะครับผมยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับบายพาสเบาะชลบุรี 085-090-3855 ขอบคุณครับ